สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววนิดา เนยไธสง รหัสนักศึกษา หกสามสี่เก้าเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ สี่ วันนี้ดิฉันจะมาท่องคำศัพท์ในรายวิชา ปฏิบัติการมารดาทารกและการผดุงครรภ์ค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ abruption placenta นะคะ คือรกลอกตัวก่อนกำหนด พบบ่อยในไตรมาสสุดท้ายของการตั้งครรภ์ โดยเกิดอาการได้หลายรูปแบบนะคะ มีเลือดออกทางช่องคลอด ปวดท้อง มดลูกกดเจ็บนะคะ และมดลูกมีการบีบรัดตัวเกือบตลอดเวลาค่ะ คำที่สองนะคะคือ after pain นะคะ ก็คือปวดมดลูกหลังคลอด ในสตรีตั้งครรภ์ครั้งแรกนะคะ มดลูกก็จะยังหดรัดตัวอย่างต่อเนื่องในระยะหลังคลอด จะทำให้มีการปวดและตึงของมดลูกได้ค่ะ คำที่สามนะคะ last menstrual period นะคะ หรือ แอล เอ็ม พี คือวันแรกของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้ายค่ะ คำที่สี่นะคะก็คืออ่า เอ เอ็น ซี นะคะ คือ antenatal care นะคะ คือการดูแลก่อนคลอดหรือการฝากครรภ์ค่ะ คำที่ ห้า นะคะคือ E EDC นะคะ EDC คือ Estimate Date of Confinement นะคะ คือการคาดการคาดคะเนวันกำหนดคลอดค่ะ คำที่ หก นะคะก็คือ placenta previa นะคะ ก็คือรกเกาะต่ำนะคะรกเกาะต่ำนะคะ ก็ถ้ารกปกตินะคะ จะอยู่ด้านบนของมดลูกนะคะ แล้วห่างจากปากมดลูกนะคะ แต่ถ้ารกเกาะต่ำนะคะ จะมีการปกคลุมของปากมดลูกเพียงส่วนบางส่วนหรือปกคลุมทั้งหมดนะคะ คำที่ เจ็ด นะคะ OGTT ค่ะ OGTT ก็คือ Oral Glucose Tolerance Test นะคะ ก็คือการวินิจฉัยแบบไหน การวินิจฉัยเบาหวานแบบไหนนะคะ โดยการโดยการเจาะเลือดขณะอดอาหารนะคะ และหลังให้รับประทานอาหารนะคะ แล้วก็กลูโคสหนึ่งร้อย กรัมนะคะ ใน หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง และ สาม ชั่วโมงตามลำดับค่ะ คำที่ แปด นะคะ post term นะคะ ก็คืออายุครรภ์เกิน สี่สิบ สี่สิบสอง week ค่ะ คำที่ เก้า นะคะ premature infant นะคะ ก็คือทารกคลอดก่อนกำหนดนะคะ ก็คืออาจเกิดจากได้หลายสาเหตุนะคะ คือมารดารับประทานอาหารมากในขณะตั้งครรภ์มีการติดเชื้อ แล้วก็มีการพิการแต่กำเนิด แล้วก็มารดาเป็นเบาหวานค่ะ คำที่ สิบ นะคะ พี พี อาร์ โอ เอ็ม หรือ Premature Rupture of Membrane นะคะ คือภาวะน้ำคร่ำแตกก่อนเจ็บครรภ์จริงนะคะ หรือน้ำคร่ำแตกก่อนอายุครรภ์ครบ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ค่ะ คำที่ สิบเอ็ด นะคะ meconium aspiration นะคะ ก็คือภาวะสูดสำลักขี้เทาของทารกในครรภ์นะคะ จะสูดสำลักหรือการหายใจเอาขี้เทาที่อยู่ในน้ำคร่ำเข้าไปในหลอดลมหรือปอดค่ะ <coughs> คำที่ สิบสอง นะคะ hypoven hypotensive disorder pregnancy นะคะ คือภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ค่ะ คำที่ สิบสาม นะคะ stillbirth นะคะ ก็คือทารกตายคลอดนะคะ ทารกเมื่อเมื่อคลอดแล้วไม่มีอาการหรืออาการแสดงที่มีชีวิตอยู่ค่ะ คำที่ สิบสี่ นะคะ neonatal mortality rate นะคะ หรือคืออัตราอัตราตายของทารกแรกเกิดตายใน ยี่สิบแปด วันค่ะ คำที่ สิบ คำที่ สิบห้า นะคะ antepartum hemorrhage นะคะ หรือตกเลือดก่อนคลอดนะคะ เลือดจะออกทางช่องคลอดหลังจากการตั้งครรภ์อายุครรภ์ ยี่สิบแปด สัปดาห์ หรือ ยี่สิบ สัปดาห์จนถึงก่อนเข้าสู่ระยะคลอดค่ะ คำที่ สิบหก นะคะ intrapartum hemorrhage นะคะ หรือ หรือแปลได้ว่าตกเลือดระหว่างคลอดค่ะ คำที่ สิบเจ็ด นะคะ postpartum hemorrhage หรือ พี พี เอช นะคะ คือการตกเลือดหลังคลอดนะคะ ในมารดาที่คลอดปกติหรือคลอดเองนะคะจะมีการตกเลือดหลังคลอดมากกว่า ห้าร้อย ซีซีนะคะ หรือมารดาที่ผ่านการผ่าคลอดนะคะ จะมีการตกเลือดหลังคลอดประมาณมากกว่า หนึ่งพัน ซีซีนะคะ ถึงจะเรียกว่าการตกเลือดหลังคลอดค่ะ คำที่ สิบแปด นะคะ คือคำว่า hyperemesis gravidarum นะคะ ก็คืออาการที่มีอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็มีอาการอาเจียนอย่างรุนแรงและคงอยู่นานกว่าปกติส่งผลให้ร่างกายของมารดานะคะ ขาดน้ำเสียสมดุลเกลือแร่และน้ำหนักตัวลดลงค่ะ คำที่ สิบเก้า นะคะ คือ hyperbilirubinemia นะคะ ก็คือภาวะบิลิรูบินนะคะ ในเลือดสูงสูงในซีรั่มสูงกว่า ห้า มิลลิลิตร per เดซิลิตรนะคะ พบบ่อยในทารกแรกเกิดนะคะ ภาวะตัวเหลืองค่ะ คำที่ ยี่สิบ นะคะ Bishop Score นะคะ คือประเมินภาวะปากมดลูกนะคะ ถ้า เก้า คะแนนขึ้นไปนะคะ ถือว่าปากมดลูกพร้อมสำหรับการชักนำการคลอดค่ะ ถ้าน้อยกว่า สี่ คะแนนนะคะ คือปากมดลูกยังไม่พร้อมที่จะถูกชักนำการคลอดค่ะ คำที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือ ballottement นะคะ คือการคลอน การคลอนหัวของทารกนะคะ คำที่ ยี่สิบสอง นะคะ คือ presentation นะคะ ก็คือส่วนนำก็คือหัวของทารกนะคะท่าของทารกขณะคลอดค่ะ คำที่ ยี่สิบสาม นะคะ modify Regent Maneuver นะคะก็คือการทำคลอดด้วยศีรษะนะคะใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางของของมือที่ไม่ถนัดนะคะกดบริเวณท้ายทอยเบาๆเพื่อให้เพื่อไม่ให้ศีรษะของทารกเงยขึ้นเร็วเกินไปนะคะ แล้วก็ใช้มือที่ถนัดนะคะ save perineum ไว้ค่ะคำที่ ยี่สิบสี่ นะคะ conjoined twin นะคะ คือแฝดตัวติดกันตั้งแต่กำเนิดค่ะคำที่ ยี่สิบห้า นะคะ vasa previa นะคะก็คือมีเส้นเลือดทอดผ่านอยู่บนเยื่อหุ้มของทารก ผ่านปากมดลูกหรืออยู่ต่ำกว่าส่วนนำนะคะ มักพบในกรณีเกาะของสายสะดือผิดปกตินะคะคำที่ ยี่สิบหก ค่ะ placenta insufficiency นะคะก็คือรกเสื่อมนะคะเกี่ยวข้องกับปัญหาการไหลเวียนของเลือด ยาบางชนิด โรคเบาหวาน ผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูงเรื้อรัง โรคเลือดจาง แล้วก็โรคลอกตัวก่อนกำหนดค่ะคำที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะคือคำว่า acceleration นะคะคือการเพิ่มของ fetal heart sound นะคะ อย่างเฉียบพลันนะคะมากกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า beat per min และนานกว่า สิบห้า วินาทีค่ะ แต่น้อยกว่า สอง นาทีนะคะคำที่ยี่สิบแปด นะคะ acrocyanosis นะคะ ก็คือเขียวตามปลายมือปลายเท้าค่ะคำที่ยี่สิบเก้า นะคะ asphyxia neonatal นะคะ ก็คือภาวะขาดออกซิเจนของทารกแรกเกิดนะคะคำที่ สามสิบ นะคะ active third statement นะคะก็คือนะคะให้ออกซิโทซิน สิบ ยู ที่ muscle แม่นะคะหลังจากคลอดไหล่หน้าของทารกค่ะ